10 Uhr hier in Neuwied. Mal wieder unterwegs wie immer. So ist das Leben. No.
Genau.
Guten Morgen.
Und das heute am kürzesten Tag im Jahr.
Ja. โอเค ก็มารายงานตัวนะคะ ทักทายสำบายดีสำหรับมื้อเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ Heute haben wir 22. oder?
21.
21. Donnerstag, 21. Dezember.
12. Dezember.
Okay. ก็ bin mal wieder unterwegs, no?
Ja.
Wie immer oder wie üblich. So.
So ist es.
Ja, so ist das, sagt es. โอเค ก็ไปช่วยงานคุณตาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ เอาลาวแหน่ไทยแหน่ก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ ก็ปนเปื้อกันไป ก็ชีวิตคือการเดินทางนะคะ Was brauchst du denn? ฮะ
Kamera ist noch. Stecker ist der Stecker.
Kamera.
Der Stecker. Nee, der Stecker.
Ist das schon drauf? Ach so.
Ja, so, genau.
Jetzt. กลางเมืองนอยวีดนะคะ วันนี้ก็อากาศซุ่มลาวพะนะว่า อากาศครึ้มซุ่มลาวจ้ะพี่น้อง จักองศาเนาะ เนาะ บ่เห็นจ้อย ไปส่งของบ้านพักคนชราจ้ะ ส่งของบ้านพักคนชราก็เบิ่งเด้อพี่น้อง บักเอาหอต้นไม้ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นบัดนี้ เพราะว่าเพิ่นมีตะกาง <laughs> เพิ่นมีตะกางนะคะ ก็เลยเป็นซี้ล่ะ หน้าหนาวก็แบบนี้แหละ บ้านเพิ่นหิมะเต็มอยู่นี่บ่มีดอก ก็ดีคือกัน สิบ่ได้มืดครึ้ม เนี่ย สิบ่ได้หก สิบ่ได้จื้นแฉะนั่นนะ พูดถึงนะคะ นี่ก็เป็นตึกราว บ้านช่องของเพิ่นเด้อ เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าให้เบิ่งดูดูดอกก็สิว่านี่แหละ เนาะ มันก็เป็นเส้นทางที่ข้อยเดินทางเนาะ หมู่เจ้าขา จักสิว่าจั่งใด นี่ก็ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ไฟแดงซ้ายหลายอยู่ ไฟเขียวแล้ววะ บ่แดงก็เขียวล่ะ ไปส่งของที่บ้านพักคนชราค่ะ เขาเจ้ารีโนเวท เคลียร์ใช่ไหม พุ้นนะ ข้างหน้าก็จะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ ที่มีรถมอจักรยานใส่ลายอยู่นะ เลี้ยวขวาข้างหน้านี่ก็ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ บ้านพักคนชรา แม่นหมดจ้ะนี่ ใส่ลายทางขวามือนี่แม่นหมดเลย โอเค เงินเดือนบ่สูง เงินผู้เฒ่าบ่สูงบ่ได้เด้อค่ะเด้อนี่ เพราะว่าแพงมากต่อเดือนเป็นรายเดือนนะคะทุกคน โอเคค่ะ พบกันใน next video นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกๆคน สวัสดีค่ะ